ผมจะบอกให้นะคุณจะซื้อพระบ้านใครคุณอย่าคิดว่าคุณมีตังค์แล้วคุณซื้อพระบ้านเขาได้นะ
อืม
ถ้าคุณซื้อใจเจ้าของพระไม่ได้ ถ้าคุณซื้อใจเจ้าของบ้านได้ก่อนเนี่ยพระอะไรคุณก็ได้
อืม โอ้โห
แต่ถ้าคุณคิดว่าเงินคุณยิ่งใหญ่เนี่ย เขาก็ผมก็มีตังค์อ่ะคุณก็มีตังค์ผมก็มีตังค์อ่ะถูกป่ะ
ใช่
เออผมไม่อยากได้ตังค์คุณผมมีตังค์อยู่แล้วแต่คุณอยากได้พระผมผมไม่ขายให้คุณคุณจะทำไงอ่ะ
อืม เออ
<laughs> มันก็คืออย่างนี้
อ่ะ อืม
นะดังนั้นน่ะนะครับ สิ่งหนึ่งอ่ะที่เฮียเขาบอกตลอดว่า ชอบ ที่พระแต่ละองค์ของเฮียเนี่ย ได้อยู่ในหน้าจอ รายการสันขวานมันมีประโยชน์ ต่อคนที่เขามาดูไลฟ์ พี่ทวีเนี่ยบอกเลยนะ อาจารย์นะอาจารย์อย่าหยุดซื้อพระใช้ช่วยชาวบ้านนะ
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้อาจารย์ต้องเปิดรับช่วยเขานะเดือนละครั้งก็ยังดี ถ้าอาจารย์ช่วยเขาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะช่วยซื้อ เห็นไหม อย่างเฮียเนี่ย เออชอบอ่ะโอ๊ตอธิบายเนี่ย ทำให้คนเนี่ยรู้ว่าพระแท้เนี่ยมันดูยังไง ผมก็พูดตลอดอะถ้าไม่มีพระจากเฮียมาผมจะอธิบายอะไรอะ มีพระแท้มาประกอบคำอธิบายคนฟังเขาถึงเข้าใจ นะฮะ ตอนเนี้ยเพื่อนๆมั่นใจหรือยังว่าพระซุ้มกองเนี่ย เป็นพระที่ลืมตำหนิไปเถอะ มองตาเปล่าหน้าจอเนี่ยแท้ไหมถามหน่อย
ประมูล อ่า พระซุ้มกอคำเก่า ว่ามีกูไว้ไม่จน
นะฮะ
อืม
อย่างพระซุ้มกองเนี่ย ผมบอกเลยวิธีการดูพระซุ้มกอนะ เพื่อนๆหลับตานึกตามผม ถ้าเป็นขุนไกรเนื้อเนี่ย พระหลักหมื่นเนี่ย แท้ไหม
แท้
เพื่อนๆถ้าทำดินเนื้อนี้ได้ นะไปทำพิมพ์ใหญ่เลย
อืม
ได้ตังค์แน่
อืม
นะ ซึ่งพระซุ้มกอเนี่ย ไม่ได้มีแค่สิบองค์ยี่สิบองค์ที่เขาขายกัน ห้าล้านหกล้าน ตอนแตกกุพระซุ้มกอมียี่สิบองค์เหรอแบงค์
โอ้ โหพี่ปากก็พูดกันอยู่ว่าสร้างแปดหมื่นสี่พันองค์
สมัยก่อนเนี่ยพระซุ้มกอเนี่ยไม่ได้เป็นชุดเบญจภาคีนะแบงค์
อืม ใช่
เบญจภาคีคือลีลาเม็ดขนุน
โอ้โหใช่พี่
อ่าเบญจภาคีเนี่ยนะ จะมี ผงสุพรรณพระรอดนางพญาลีลาเม็ดขนุนแล้วก็พระสมเด็จ เนี่ยเมื่อลีลาเม็ดขนุนเนี่ยหมดจึงเอาพระ กรุเดียวกัน ขึ้นมาเป็นชุดเบญจภาคีแทนก็คือพระซุ้มกอ เนี่ยใช่แปลกไหมบางทีองค์ที่ขายก็อยู่แพงๆ
อืม
ก็ทำไมดูไม่ได้เก่าแบบนี้
ใช่
ไปดิไปหามาขายที นะฮะ แล้วพระเครื่องแต่ละอย่างที่ได้มาแบงค์รู้ป่ะ ถ้าไม่ผมบอกเลยถ้าผมไม่ได้จากบ้านเฮียหรือบ้านนักเก็บเก่านะ ผมไม่มีทางได้พระแบบนี้ บางคนบอกพี่โอ๊ตทำไมไม่เดินไปตามสนามพระ เดินตามสนามพระเดินไปถ่ายคอนเทนต์นะ
อืม อืม
เซียนที่หาพระจริงๆซื้อขายจริงๆอ่ะมีใครทำคอนเทนต์มั้ง
อืม
แต่โอเคคอนเทนต์ก็ทำก็ดีถ้าคุณเป็นเซียนตัวจริงมาทำก็ยิ่งดี
ใช่
แต่ประเด็นที่ผมอ่ะไม่ค่อยเดินสนามพระเพราะไม่ เพราะถ้าคุณไปหาปลาในที่ที่ไม่มีปลาแบงค์
ใช่
จะไปทำไม ไม่มีพระแบบเนี้ยใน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 ตามสนามพระ ผมนะมีเจ้าของมีผมเป็นเจ้าของสนามพระสนามพระของผมมาเองอ่ะ
อืม
ผมยังไม่แทบจะไม่ค่อยเจอเลย ดังนั้นพระที่ผมเจอจ่ายจบอ่ะบ้านนักสะสมเก่า
อืม
เนี่ยฮะซึ่งเขาบอกรู้แล้วองค์เนี้ย โอ๊ตเราซื้อเฮียลิ้มมานะองค์นี้เราซื้อเฮียบีมานะ
อืม
สมัยก่อนไปซื้อพระเฮียเจกปากคลองเฮียเจกปากคลองยังบอกเราเลยยังพาเราไปวัดมาหน้าวัดมหาธาตุ
อืม
ไปคุยกันโอ้ยสมัยก่อนเซียนดังๆทุกวันเนี้ยยังขับรถพาเราไปซื้ออ่ะแบงก์ก็ฟังใช่ป่ะ
ใช่
เวลาเฮียเขามาขายพระ นะเขาไม่เรียกขายเฮียมาแบ่ง ดังนั้นพระเครื่องแบบเนี้ยผมบอกเลยเดินในสนามไม่เจอ
อืม
จะเจอใน นักเก็บยุคเก่า
อืม
แต่ว่าราคาตอนเขาเก็บยุคนั้นกับตอนเนี้ยมันสามท่วมแล้ว
อืม
แล้วคนเก็บพระผมจะบอกคุณให้นะเขาไม่ได้อยากรวย เพราะคนที่เก็บพระแท้ๆบ้านเขารวยอยู่แล้ว
ใช่
แต่เขาอยากหาเพื่อนคุย ผมจะบอกให้นะคุณจะซื้อพระบ้านใครคุณอย่าคิดว่าคุณมีตังค์แล้วคุณซื้อพระบ้านเขาได้นะ
อืม
ถ้าคุณซื้อใจเจ้าของพระไม่ได้ ถ้าคุณซื้อใจเจ้าของบ้านได้ก่อนเนี่ยพระอะไรคุณก็ได้
อืม โห
แต่ถ้าคุณคิดว่าเงินคุณยิ่งใหญ่เนี่ย เขาก็ผมก็มีตังค์อ่ะคุณก็มีตังค์ผมก็มีตังค์อ่ะถูกป่ะ
ใช่
เออผมไม่อยากได้ตังค์คุณผมมีตังค์อยู่แล้วแต่คุณอยากได้พระผมผมไม่ขายให้คุณคุณจะทำไงอ่ะ
อืม เออ
<laughs> มันก็คืออย่างนี้
อ่ะ อืม
นะดังนั้นน่ะนะครับ สิ่งหนึ่งอ่ะที่เฮียเขาบอกตลอดว่า ชอบ ที่พระแต่ละองค์ของเฮียเนี่ย ได้อยู่ในหน้าจอ รายการสันขวานมันมีประโยชน์ ต่อคนที่เขามาดูไลฟ์ พี่ทวีเนี่ยบอกเลยนะ อาจารย์นะอาจารย์อย่าหยุดซื้อพระใช้ช่วยชาวบ้านนะ
อืม
เศรษฐกิจแบบนี้อาจารย์ต้องเปิดรับช่วยเขานะเดือนละครั้งก็ยังดี ถ้าอาจารย์ช่วยเขาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะช่วยซื้อ เห็นไหม อย่างเฮียเนี่ย เออชอบอ่ะโอ๊ตอธิบายเนี่ย ทำให้คนเนี่ยรู้ว่าพระแท้เนี่ยมันดูยังไง ผมก็พูดตลอดอะถ้าไม่มีพระจากเฮียมาผมจะอธิบายอะไรอะ มีพระแท้มาประกอบคำอธิบายคนฟังเขาถึงเข้าใจ นะฮะ ตอนเนี้ยเพื่อนๆมั่นใจหรือยังว่าพระซุ้มกอองเนี้ย เป็นพระที่ลืมตำหนิไปเถอะ มองตาเปล่าหน้าจอเนี่ยแท้ไหมถามหน่อย
ประมูลไหมครับอาจารย์องค์นี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่ แล้วพระจะขึ้นได้เพราะหาของไม่ได้อ่า พระซุ้มกอองค์นี้คาบลาดำทำให้ดูง่ายขึ้นโอ้โห ซุ้มกอองค์นี้เนื้อละเอียดเหมือนองค์เจ้าเงาะ เนื้อเกินห้าร้อยปีครับอ่า
เข้าใจง่ายมาก นะแล้วเอางี้ เราอะตอนเนี้ยไม่ต้องเห็นหน้าพระเห็นหลังพระก่อน ดินแบบเนี้ย เกินห้าร้อยปีแท้ไหม เป็นพระแท้ไหม อ่ะแล้วหันหน้ามาเนี่ยพิมพ์ซุ้มกอไม่เป็นซุ้มคอคุณจะให้เป็นอะไรอะ
อืม
ถ้าหันหน้ามาเป็นผงสุพรรณก็แท้เลย
ใช่
หันหน้ามาเป็นพระเปิมอ่ะพระเปิมก็เนื้อเนี้ยเอา
อืม
อาหันหน้ามาเป็นพระเปิมก็แท้เลยเอา
แท้ดูง่ายมากครับองค์นี้ ดูง่ายสุดๆครับเนื้อแบบนี้ผงสุพรรณก็เนื้อแบบนี้ ต้องลงสนามด้วยละครับพิพัฒน์มงคล สมกับเป็นอันดับหนึ่งเบญจภาคีพระเนื้อดิน
องค์เนี้ยต้องอยู่ในตลับ
ใช่
เหมือนนางพญาองค์เมื่อกี้พอตัดตลับแล้ว เนี่ยฮะอันนี้เป็นพระซุ้มกอพิมพ์กลางครับ
พิมพ์กลางครับพี่
นะฮะ
สองนาทีครับไฮไลท์ไฮไลท์
นี่ รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ เที่ยงคืนห้าสิบแปดนาที กับพระซุ้มกอ องค์นี้ ซุ้มกอพิมพ์กลางองค์นี้ นะ สองนาที
เบญจภาคีใครเก็บได้ครบถือว่าเป็นสุดยอดแล้วครับของการสะสมพระ
ถูกต้องครับแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะมีเบญจภาคีแบบเนี้ย มาอยู่ในรายการอีกเมื่อไหร่
โอ้โห
ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีพระซุ้มกอ เนี่ย เบญจภาคีเนี่ยมาอยู่ในรายการอีกไม่หักไม่ซ่อมครับ